อีกสี่เคล็ดลับความสำเร็จนะครับ ที่มหาเศรษฐีอยากจะบอกคุณครับ เคล็ดลับที่หนึ่งครับ คือการที่คุณนั้น ลงมือทำโดยการเอาความสุขเป็นตัวนำนั่นเองครับ หรือการที่คุณนั้น ลงมือทำด้วยความสุขความสนุกสนานนั่นเองครับ อย่าไปกังวลกับผลลัพธ์นะครับ เพราะคุณก็จะได้รู้สึกสบายใจในการลงมือทำด้วยครับ แล้วก็เคล็ดลับที่สองครับ คือการที่คุณนั้น จงทำชีวิตของตัวเองให้เหมือนสนามเด็กเล่นนั่นเองครับ จงมีความสุขความสนุกสนานในการใช้ชีวิต นะครับ และ คุณเองเป็นผู้ควบคุมและก็คอนโทรลชีวิตของตัวคุณเองครับ เพราะมันจะทำให้คุณมีอิสระในการคิดในการทำด้วยครับ แล้วก็เคล็ดลับที่สามครับ คือการที่คุณนั้น พยายามรักษาระดับอารมณ์ของตัวเองให้อยู่ในอารมณ์บวกๆอารมณ์ดีๆอยู่เสมอนั่นเองครับ เพราะมันจะทำให้คุณนั้น สามารถดึงดูดโอกาสดีๆหรือดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนาเข้ามาในชีวิตของคุณได้แบบง่ายๆครับ แล้วก็เคล็ดลับสุดท้ายเคล็ดลับที่สี่ครับ คือการที่คุณนั้น ลงมือทำด้วยแรงบันดาลใจนั่นเองครับ หรือการที่คุณนั้น ลงมือทำด้วย แรงผลักดันจากเป้าหมายที่เร้าใจ นั่นเองครับ เพราะมันจะทำให้คุณนั้น รู้สึกมีพลังมากขึ้นในการลงมือทำนะครับ แล้วก็ทำให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ มีไอเดียอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นได้แบบง่ายๆนั่นเองครับ ลองเอาสี่เคล็ดลับนี้นะครับ ไปลองปรับใช้ในการลงมือทำกันดูนะครับ เพราะมันอาจจะทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆเหมือนมหาเศรษฐีเช่นกันครับ ผมครูไดครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ